วันนี้นะครับเรามาดูราคาของ Luna Classic ด้วยกันดีกว่า ว่าทิศทางจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
Coin
Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ผมก็ มาพูดเรื่องของ Luna Classic นะครับ ก็เป็นเรื่องของราคานะ ตอนนี้ก็ราคามันน่าจะซึมตาม บี ที ซี แหละเป็นหลักนะครับ แล้วก็ คือส่วนตัวเนี่ย ผมก็ยังอยากที่จะให้ บี ที ซี เนี่ยลงถึงประมาณ สี่หมื่น หรือ สามหมื่นเก้าพัน สามหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ลงนะครับ แต่คงค่อยๆซึมลงแหละนะครับ ช่วงนี้ก็ สู้ๆหน่อยละกันนะครับ เป็นช่วงสัปดาห์ที่มีความหงุดหงิดเยอะนะ เพราะว่ามีทั้งเรื่องของ Core ซี พี ไอ นะครับ ในวันอังคาร แล้วก็ เรื่องของ Non-Farm Payroll หรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ในวันพุธก็จะมีการประชุมเสร็จ นะครับ ซึ่ง อาจจะต้องใช้เวลากันหน่อยนะครับ ที่ เราจะต้องมาดูเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของราคานะครับ ว่า จะขึ้นหรือจะลงนะครับ แต่ก็ส่วนตัวก็คืออยากให้ลงนั่นแหละนะครับ เราจะได้เก็บของกันเนาะช่วงคริสต์มาสนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน Bitget ท่านใดที่ใช้ในกระดาน Bitget ก็สามารถที่จะใช้บริการได้นะ เพราะมีการฝาก Luna Classic นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ระยะเวลาการฝากต้องครบ สามสิบ วันเท่านั้นนะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ ราคาของ Luna Classic เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถ้าวัดกันจริงๆเนี่ย คือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยแหละนะครับ เป็น แนวรับตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะ ทำให้ราคาร่วงลงไปจริงๆ ซึ่งแนวรับที่ราคาร่วงลงไปจริงๆเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ สี่ ตัวนะครับ ประมาณ แปดพัน หรือ เก้าพัน ที่จะเป็นแนวรับจริง หรืออาจจะลงไปถึง เจ็ดพัน เลยก็ได้ ถ้า ตอนนี้มันค่อยๆซึมเรื่อยๆนะครับ แล้วผลปรากฏว่า ตัวของทอนนะครับ แล้วก็ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย นะครับ เขาก็ ลงตาม เนาะ เราก็พูดไว้ประมาณนี้นะครับ เรื่องของตัวของ Bitcoin เนี่ย ถ้าเกิดมันมีการเทกระจาดใหญ่จริงๆนะ นะครับ ไม่ว่าทอน ที อาร์ เอ็กซ์ เอ แวก อะไรพวกนี้ร่วงหมดแน่นอนนะครับ รวมถึง Luna Classic เนี่ย ขนาด Bitcoin แค่ซึมลงนะ ยังลงถึง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่ามันจะมีแรงซื้อกลับมาที่ประมาณ สองพัน หรือไม่นะครับ เพราะขณะนี้ราคา Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ หรือ สี่หมื่นสี่พัน ณ เวลาที่ผมทำอยู่ ก็มีข้อเสนอเรื่องของการอัปเกรด วี สองจุดสามจุดสอง ด้วยสำเร็จแล้วนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นหรือไม่ ฉะนั้นถ้าเกิดวัดตามฟิโบนะครับ ใน สามสิบสาม สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย ก็ให้การสนับสนุนนะครับ ว่าตอนนี้ถ้า ราคาของ บี ที ซี เนี่ย ไม่แสดงถึงการลดลงนะ หรือซึมลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าแรงซื้อยังแข็งแกร่งอยู่ นะ เพียงแต่ว่าราคาเนี่ยมันลงตาม บี ที ซี จริงๆนะครับ เสียดายตอนขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตาม บี ที ซี เท่าไหร่นะครับ มันขึ้นช้าหน่อย ก็เขาบอกว่า แรงซื้อเนี่ยยังแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ถ้า บี ที ซี เนี่ยมันนิ่งพอก็จะเกิดการกลับตัวได้นะครับ และก็จะมีนัยยะสำคัญในระยะยาวด้วย ฉะนั้นบอกการการซื้อขายรายวันอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับ บ่งชี้ว่าขาดทุนถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าการทำนายราคาของ Terra Classic นะครับ ใน Trading View ในช่วง ห้า วันที่ผ่านมานะครับ ราคาของ Terra Classic ก็เข้าสู่ช่วงการ เปลี่ยนโหมดนะครับของราคาคือแก้ไขราคาส่งผลให้ราคาลดลงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองพันแปดร้อย ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวประมาณ สองพันหนึ่ง สองพัน นะครับ ประมาณนี้ก็ชะลอระดับแนว ฟิโบนะครับ ฟิโบนัชชีนะครับ ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถือว่าดีต่อการทรงตัวของระยะยาวตอนนี้คือไม่อยู่ละนะครับ คือลงไป หนึ่งพันแปดร้อย ละ นะ เขาบอกว่าหากราคา Luna Classic ยังคงอยู่เหนือเกณฑ์นี้ การกลับตัวก็อาจเกิดขึ้น และสามารถผลักดันราคา ไปอยู่ในจุดสูงสุดได้ที่ ศูนย์จุดสองแปด ดอลลาร์นะครับ โดยมีการทะลุเหนือระดับนี้ซึ่งเกิด การยืนยันแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับ เขาบอกว่าในทางกลับกันนะ หากแนวโน้มขาลงเนี่ยยังคงอยู่นะแนวรับที่สำคัญถัดไปอาจจะอยู่ในระดับฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์สาม ตัว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ ใกล้ๆขนาดนี้แล้วนะครับ ใกล้ๆราคานี้แล้ว ผมคิดว่าซึมต่อลงต่อนะครับ คือต้องลงไป แปดพัน เก้าพัน ถึงจะขึ้นไปต่อได้ นะครับ ตรงนั้นน่ะ ถ้าเกิดมาค้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยมันยากหน่อย นะครับ รวมถึง บี ที ซี ด้วยนะเขาก็มีการเปรียบเทียบราคาระหว่าง ตัวของ Bitcoin หรือ บี ที ซี กับ Luna Classic นะครับ จากนั้นเขาก็เห็นตัวของ ค่าเฉลี่ยนะครับดัชนีทิศทางค่าเฉลี่ยความชัน เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยรายวันสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เน้นถึงตำแหน่งที่หมดแรงและจำเป็นต้องดึงกลับเล็กน้อยนะครับและค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ exponential นะครับอยู่ที่ อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันนะครับให้การสนับสนุนราคา Luna Classic อย่างแข็งแกร่ง และตลาดก็จะเกิดการกลับตัวนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับก็เราก็เห็นแล้วว่าตัวของ Luna Classic เนี่ยมันก็น่าจะซึมลงแหละนะครับก็ไปแนวรับที่ผมบอกเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรก็ทนเอาหน่อยสักสองวันนะวันพุธก็น่าจะ ก็น่าจะ confirm ทิศทางได้บ้างนะครับน่าจะมีเงินเข้ามาในตลาดบ้างแหละแต่ส่วนตัวผมยังไงทาง พาเวลอ่ะต้องมีการ เขาเรียกว่าคงอัตราดอกเบี้ยนะ นะครับเอาไว้แน่นอนนะครับคือฝืนนะเพราะว่าผมดูเรื่องของ non-farm เรื่องของตัวเลขอะไรมันดูแปลกๆนะครับดูมันไม่สอดคล้องกันก็ สรุปได้ทางนั้นแหละนะครับว่า เขาจะจะขึ้นจะขึ้นหรือจะคงต่อไว้นะครับซึ่ง น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับส่วนสินทรัพย์ราคาในตลาดเนี่ย ก็ไปลุ้นกันอีกทีตอนหลังปีใหม่แล้วกันนะครับภาพรวมภาพใหญ่ๆนะครับแต่ก็อาจจะมีในช่วงของก่อนคริสต์มาสเนี่ย ที่จะมีเล่นเหรียญพวกแอลคอยตัวเล็กๆนะครับเพราะในช่วง ก่อนหน้านั้นนะครับประมาณสัก สองสาม วัน Ethereum ราคาเริ่มแข็งนะครับและช่วงเวลาต่อมาก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของแอลคอยก็ได้ ก่อนอื่นนะครับผมขอโปรโมทนะ นะครับสำหรับ เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquiao นะครับ ก็ใครเป็นแฟนคลับ Manny Pacquiao นะครับก็จะรู้ว่า หรือใครเป็นสาวกนะครับผู้ติดตามมวยนะครับ การแข่งมวยอ่ะนะครับระดับโลกอ่ะเนี่ยก็จะพอรู้ว่า Manny Pacquiao จะมีการต่อยกับบัวขาวเนาะ ช่วงนี้เขาเลยมี เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่นะครับที่โผล่ออกมา นั่นก็คือ เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquiao นะตอนนี้ Manny Pacquiao ก็เป็นนายกรัฐมนตรีของทางฟิลิปปินส์ด้วย นะครับก็ เรามี เอ็น เอฟ ที อ่ะนะครับในการเสนอขายนะครับก็สามารถเข้าไป ซื้อขายได้นะครับเก็งกำไรกันระยะสั้นระยะยาวก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับ เพราะว่า อ่าเขาเก็งกำไรกันข้ามปีเลยเพราะว่า อ่าบัวขาวจะต่อยกับ Manny Pacquiao อะเนาะนะครับเราก็จะทิ้งลิงก์เอานี้เอาไว้ให้เป็นลิงก์กลุ่มละกันนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาก็ได้นะครับ เข้ามาทงเข้ามาถามเรื่องการเรื่องเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที ก็จะมีรายการอื่นอีกนะ นะครับ เอาแหละนะเรามาข่าวที่สองด้วยกันนะครับ ตอนนี้หน่วยงานกำกับดูแลของฮ่องกงนะเตือนสองหน่วยงานที่ต้องสงสัยว่ามีการฉ้อโกงคริปโตนะครับเพราะตอนนี้ ทางฮ่องกงเนี่ยเขาก็พยายามปราบปรามอยู่นะครับก็มีหลาย หลายองค์กรเลยที่พยายามเข้ามาหาผลประโยชน์โดยไม่ได้ขออนุญาตทางการของฮ่องกงกับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์สัญญาซื้อขายล่วงหน้าของฮ่องกงหรือ เอส เอฟ ซี นะครับ ออกประกาศเมื่อวันพุธนะครับ โดยเตือนประชาชน สองหน่วยงานที่ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงนะครับ สินทรัพย์ เสมือนนะครับ ทั้งสองหน่วยงานคือฮ่องกง Digital Research Institute นะครับ และก็ที่รู้จักกันโดยฮ่องกงดาวนะ และก็ ในชื่อว่า Bitkub นะ ไม่ใช่ Bitkub นะ Bitkub นะครับ Bitkub ตามประกาศนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานเนาะ ช่วงนี้ฮ่องกงเขาพยายามที่จะ เข้มงวดแหละนะครับ เกี่ยวกับตัวของ กระดานต่างๆ แล้วก็มาตรการของเขานะ เพราะว่าอะไรที่ไม่ได้สังกัดเขา เขาก็พยายามที่จะเขี่ยออกนั่นแหละนะครับ ตาม ตามสภาพนะครับ ที่พอเราพอรู้นะ ช่วงนี้ก็อเมริกาก็ทำแบบเดียวกันก็ ก็ต้องระวังหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับ Luna Classic อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ นะครับ ช่วงนี้ก็ น่าจะเป็นเวลาจุดที่ดีของโซหรือโซโลนานะครับ ก็ต้องดูเหมือนกันว่าในช่วง เอฟ โอ เอ็ม ซี โซโลนาจะพอแข็งแกร่งขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ โซก็เป็นสายส่วนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับกลุ่ม Mission New Moon VIP กับ Luna นะครับ Classic เราก็ มีกลุ่ม N สำหรับ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ ของ Manny Pacquiao ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็กระดาน Bitget นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX